สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดี อีกครั้งจ้าวันนี้ ทุกคนมาดูอาหารของเรา อาหารกินตามมีตามเกิดไข่เจียวนะทุกคนแล้วก็มี น่องไก่นะซื้อมาจาก5 ดาวนี่เขามีน้ำจิ้มให้ด้วยแล้วก็มีเหมือน ปลาลูกชิ้นปลาอะไรสักอย่างหนึ่งนะทุกคนแล้วก็มีข้าวเหนียวเนี่ยแล้วก็อุ่นใส่ไมโครเวฟนะทุกคน วันนี้ ทำงานอะไรให้เรียบร้อยนะคะที่บ้านเนาะเก็บบ้านเก็บอะไรเพราะว่า นัดมาดูบ้านนะคะนัดมาถ่ายรูปพวกบริษัทของพวกเอเจนต์นะทุกคน ปรากฏว่าถึงเวลาใกล้ๆแล้วก็ เขา ไม่โทรมานะคะทุกคนลูกสาวก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นแสดงว่าไม่มาแล้ว ก็เลย นี่จ้ะจนเย็นนะจ๊ะเราก็เลยได้กินไข่เจียวแล้วก็นี่ก็เป็น ยำตีนไก่ของเรานะจ๊ะทุกคนเรายำแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นี่ทุกคนมีแค่3 อันนะแต่ว่าจะแทะทีหลังนะทุกคนเพราะว่ามันกินลำบากมากอันนี้ไข่เจียวทุกคน มาจ้ะ ตอนนี้รู้สึกโล่งเลยทุกคนเพราะว่าเราได้ลง เนาะลงขายบ้านไปแล้วนี่ทุกคนไข่แล้วก็ ลูกโดดทุกคนมาหิวมากเลย จะ5 โมงเย็นแล้วนะทุกคนก็ กินอาหารมื้อนี้เราก็มื้อเย็นแล้วก็ไม่กินแล้วนะทุกคนนี่คือลูกชิ้นปลานะ ของ5 ดาว หนุบๆทุกคนเหมือนไม่มีแป้งเลย เนาะ ขออนุญาตใช้มือนะจ้าทุกคนเนาะ อุ้ยไข่เจียวคำใหญ่ๆพี่น้อง หอมลง4 โมง 5 โมงแดดจะส่องตรงนี้พอดีคน อร่อยมาก คุณลุงเพิ่งโทรมานะคะทุกคนวางสายเรียบร้อยไปแล้ว คุณลุงก็ตื่นเต้นมากจะได้กลับ คน มาจ้ะ คุณลุงบอกคิดถึงแมวมากคิดถึงลูกชายเขามาก อยู่คนเดียวกินง่ายๆทุกคนไข่เจียว2 ใบ ใส่พริกใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ใส่เกลือนิดนึง อันนี้ไก่ย่าง ลูกๆไปไหนหมด ทุกคนขออนุญาต เปิดมือนะจ๊ะเปิดพิสดารนะทุกคน ไข่เจียว เจียวแบบง่ายๆอร่อยมาก ควบคุมน้ำหนักทุกคนกินไข่นะคะ วันนี้กินไข่ไป6 ใบแล้วทุกคนมื้อเช้ากับเที่ยงกินไปแล้ว4 ใบอันนี้คือ2 ใบ ลูกโดดพี่น้อง กินมือ เปิดมือ ข้นมาก คำใหญ่ๆมันถึงจะแซ่บ น่องไก่อยู่ตรงหน้าห้างท็อปนะทุกคน ตรงเขาตะโลตรงเขาน้อย อร่อยมาก แซ่บแซ่บ เผ็ดทุกคน ทุกตัวเผ็ดมาก หอม อร่อยมาก โอเคค่ะทุกคน มากินไข่เจียวกับข้าวเหนียวให้ นะมากินกับเพื่อนๆนะคะเนาะ ข้าวเหนียวกับไข่เจียวมันเข้ากันจริงๆเลยค่ะ แล้วก็หิวมากด้วย ก็เลยกินคำใหญ่ๆนะทุกคนถ้ากินไม่สุภาพขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย พบกันใหม่ค่ะ เจ้าเจ้า Auf Wiedersehen. Tschüss.